ผมส่ายหัวยังเลยจางพ่านพ่านตอบรับเขาก็ค่อนข้างเข้าใจสภาพแวดล้อมของที่นี่เพื่อเตรียมความพร้อมเขาจึงปล่อยศูนย์ของเขาออกมาอีกครั้งพร้อมกับเสียงคำรามต่ำของจางพ่านพ่านเปลวไฟสีเขียวก่อตัวขึ้นปรากฏขึ้นตรงหน้าคนทั้งสี่เปลวไฟที่แผ่กระจายเริ่มหดตัวลงมันดูดซับหินจากผนังถ้ำเข้ามาก้อนหินน้อยใหญ่มารวมตัวกันวินาทีต่อมายักย้ายเพลิงสูงกว่า6 เมตรก็ยืนตระหง่านอยู่ตรงหน้าทุกคนหลี่ชิงชิงขมวดคิ้วเล็กน้อยนี่คงเป็นสัตว์อสูรมายาน่าสนใจดีนี่ส่วนผมนั้นแอบสงสัยในใจว่า facehugger ของตัวเองจะสามารถฝังตัวอ่อนใน Inferno ของจางพ่านพ่านได้หรือไม่อยากจะลองดูจริงๆจากนั้นทุกย่างก้าวของ Inferno พื้นดินก็จะสั่นสะเทือนตามในขณะเดียวกันผมก็รู้สึกว่าครั้งนี้ตัวเองโชคดีสุดๆไม่เพียงแต่มี Inferno ของจางพ่านพ่านมาคอยคุ้มกันที่สำคัญที่สุดคือเขายังให้ผมได้เข้ามาดูงานอีกด้วยจางพ่านพ่านเป็นอาจารย์ที่ดีจริงๆไม่นานนะกลุ่มคนก็มาถึงส่วนลึกของถ้ำใต้ดินราชินีเอเลี่ยนยังคงขดตัวอยู่บนพื้นนี่มันคือสัตว์อสูรเหรอชื่อจานหงเบิกตากว้างเท่าไข่วัวแสดงสีหน้าเหลือเชื่อมองไปรอบๆแววตาของหลี่ชิงชิงก็สั่นไหวเล็กน้อยแต่เมื่อเห็นกองทัพเอเลี่ยนของผมในตอนนี้เขาก็รู้สึกได้ถึงความแตกต่างในทันทีความเร็วในการขยายพันธุ์เอเลี่ยนของเธอเร็วเกินไปไหมจางพ่านพ่านมองเห็นประเด็นสำคัญได้ในทันทีถึงแม้เอเลี่ยนจะเป็นสิ่งมีชีวิตจำศีลแม้ไม่กินอะไรหลายวันก็ไม่ได้รับผลกระทบมากนักแต่ราชินีเอเลี่ยนตอนวางไข่จะใช้พลังงานมหาศาลประกอบกับถูกจำกัดด้วยท่อวางไข่ทำให้ราชินีเอเลี่ยนเคลื่อนไหวไม่ได้ดังนั้นเอเลี่ยนของฟางซิวจึงต้องรับหน้าที่ป้อนอาหารให้ราชินีใช่แล้วผมพยักหน้าตอนแรกผมยังรู้สึกดีใจคิดว่าตราบใดที่เผ่าพันธุ์เอเลี่ยนเติบโตขึ้นเรื่อยๆก็จะสามารถเป็นผู้ใช้อสูรที่แข็งแกร่งที่สุดได้แต่พอได้เลี้ยงจริงๆถึงได้รู้ว่าทั้งอาหารและพื้นที่ล้วนต้องใช้เงินทั้งนั้นจางพ่านพ่านสูดปากเบาๆเขารู้สึกขนหัวลุกไปทั้งตัวกองทัพขนาดมหึมาเช่นนี้อย่าว่าแต่ผมที่เป็นแค่นักเรียนมัธยมธรรมดาเลยแม้แต่เขาที่เป็นอาจารย์พละก็ยังรู้สึกปวดหัวมากลำบากเธอจริงๆและในตอนนั้นเอง facehugger ที่เกาะอยู่บนหน้าของมนุษย์หมาป่าก็เริ่มหลุดออกมนุษย์หมาป่าเหล่านี้ดูเหมือนจะฟื้นคืนสติต่างพากันลุกขึ้นจากพื้นแววตาผมเป็นประกายผมนำเงินที่เพิ่งหลอกมาจากจางพ่านพ่านและหลี่ชิงชิงไปแลกเป็นอาหารและโยนไปตรงหน้ามนุษย์หมาป่าทั้ง5ตัวชื่อจานหงเพียงแค่มองแวบเดียวก็ถึงกับอึ้งไปเลยเพราะวิธีการให้อาหารของผมนั้นง่ายและดิบเถื่อนมากผมสั่งอาหารเป็นเนื้อหมูโดยตรงปริมาณมากจนกองเป็นภูเขาลูกย่อมๆโหให้ตายสิเอเลี่ยนของเธอกินจุเกินไปแล้วอาหารพวกนี้พอให้สัตว์อสูรของฉันกินได้ครึ่งเดือนเลยนะไม่ใช่แค่เขาคนเดียวหลี่ชิงชิงก็ตกใจเช่นกันฟางซิวเธอจะเลี้ยงเอเลี่ยนเยอะขนาดนี้ไหวเหรอจากความตกใจในตอนแรกทั้งสองคนก็อดเป็นห่วงผมไม่ได้เพราะฉะนั้นพวกเธอคงรู้แล้วสินะว่าทำไมผมถึงจนขนาดนี้ปัญหาเรื่องอาหารยังเป็นเรื่องรองเพราะพื้นที่ไม่เคยได้รับการขยายจนทำให้ราชินีเอเลี่ยนของผมไม่ค่อยอยากจะผลิตลูกๆออกมาส่วนเนื้อหมูที่ผมเอาออกมาก็ถูกมนุษย์หมาป่ากินจนเกลี้ยงแม้แต่เศษกระดูกก็ไม่เหลือหลี่ชิงชิงและชื่อจานหงทำหน้างงนายนี่เรียกเจ้านี่ว่าลูกๆเหรอและแล้วคนกลุ่มหนึ่งก็อยู่ในมิติอสูรนี้ต่อเพื่อรอให้เอเลี่ยนฟักตัวออกจากร่างของมนุษย์หมาป่าราชินีเอเลี่ยนดูเหมือนจะรับรู้ได้ถึงลูกเอเลี่ยนในร่างของมนุษย์หมาป่าความเร็วในการผลิตของนางจึงช้าลงและจดจ่ออยู่กับมนุษย์หมาป่าเหล่านั้นหรือว่าราชินีเอเลี่ยนกำลังกระวนกระวายผมเลิกคิ้วขึ้นตามข้อมูลของเอเลี่ยนราชินีไม่เพียงแต่มี IQ สูงถึง 175 มงกุฎรูปพัดบนหัวของนางยังสามารถปล่อยฟีโรโมนพิเศษเพื่อรับรู้ตำแหน่งของเอเลี่ยนทุกตัวได้และออกคำสั่งลับบางทีราชินีเอเลี่ยนอาจจะสัมผัสได้ถึงความพิเศษบางอย่างจากเอเลี่ยนในท้องของมนุษย์หมาป่าคงไม่เป็นอย่างที่จางพ่านพ่านพูดจริงๆใช่ไหมลางสังหรณ์ไม่ดีผุดขึ้นมาในใจผมหลี่ชิงชิงจ้องมองมนุษย์หมาป่าอย่างตั้งใจจางพ่านพ่านถึงกับออกคำสั่งให้อินเฟอร์โนโดยตรงว่าถ้าเดี๋ยวเอเลี่ยนที่ออกมาจากร่างมนุษย์หมาป่าโจมตีพวกเขาก็ให้จัดการมันทันทีโชคดีที่การรอนี้ไม่นานเกินไป มนุษย์หมาป่าตัวหนึ่งล้มลงกับพื้นทันที ร่างกายของมันกระตุกไม่หยุด สีหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด เสียงกรีดร้องดังออกมาจากลำคอของมนุษย์หมาป่า การกระตุกของมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ วินาทีต่อมา เอเลี่ยนที่หลอมรวมยีนมนุษย์หมาป่าตัวหนึ่งก็ทะลุออกมาจากช่องท้อง มีความยาว1เมตร5ถึง60เซนติเมตร และฝ่ามือของมันแตกต่างจากเอเลี่ยนทั่วไป ฝ่ามือของมันไม่เพียงแต่กว้างกว่า ข้อต่อก็ยังดูซับซ้อนกว่า ดูคล้ายกับฝ่ามือของมนุษย์มากกว่าเอเลี่ยนตัวอื่นๆ ไม่นานเอเลี่ยนที่มียีนมนุษย์หมาป่าตัวนี้ก็ส่ายหัวไปมา ส่งเสียงร้องประหลาดออกมากวาดตามองทุกคน จางพ่านพ่านตึงเครียดอย่างมาก ฟางซิวเธอสั่งมันได้ไหม แม้ว่าเอเลี่ยนตัวนี้จะยังไม่โตเต็มวัย แต่แรงกดดันที่แผ่ออกมานั้นรุนแรงมาก ผมลองออกคำสั่งกับเอเลี่ยนตัวนี้ดู นั่งลง แต่เอเลี่ยนตัวนี้เมื่อได้ยินคำพูดของผม กลับไม่ขยับ ภาพที่ไม่ปกติเช่นนี้ ถึงกับทำให้ราชินีเอเลี่ยนรู้สึกถึงอันตราย ราชินีเอเลี่ยนส่งเสียงร้องไม่หยุด อารมณ์ของราชินีเอเลี่ยนเริ่มเกรี้ยวกราด นางใช้ภาษาเอเลี่ยนต่อว่าเจ้าตัวเล็กตัวนี้ไม่หยุด ในความคิดของราชินีเอเลี่ยน ผมคือราชาของโลกใบนี้ การเมินเฉยต่อคำสั่งของราชา ถือเป็นโทษตาย มันเป็นอะไรไปหลี่ชิงชิงสังเกตเห็นสถานการณ์นี้ก็อดไม่ได้ที่จะถามผม ผมอธิบายส่งๆไปว่าเอเลี่ยนเป็นสังคมแมลง มีลำดับชั้นทางสังคมที่เข้มงวด คำสั่งของราชินีเอเลี่ยนถือเป็นเด็ดขาด และในฐานะราชาแห่งเอเลี่ยนอย่างผม ยิ่งเด็ดขาดเหนือสิ่งอื่นใด ดังนั้นการที่เอเลี่ยนตัวนี้ไม่ทำตามคำสั่งของผม จึงเป็นการกระทำที่ท้าทายอำนาจของราชินีเอเลี่ยนอย่างไม่ต้องสงสัย ในใจผมก็ค่อนข้างตึงเครียด ผมรู้สึกได้ว่าหลังจากที่เอเลี่ยนตัวนี้ดูดซับยีนมนุษย์หมาป่า มันก็วิวัฒนาการไปสู่ขั้นที่สูงขึ้น ถ้าเป็นไปได้ ผมก็ไม่อยากให้อินเฟอร์โนของจางพ่านพ่านกำจัดมันจริงๆ ทันใดนั้นผมนึกถึงคำพูดของจางพ่านพ่าน ถ้าพลังของผู้ใช้อสูรอ่อนแอเกินไป คำสั่งที่ออกไปจะถูกสัตว์อสูรเมินเฉย ถ้าอย่างนั้นในทางกลับกันแค่ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น ก็จะสามารถกดข่มเอเลี่ยนได้อีกครั้งสินะ จากนั้นก็ถามจางพ่านพ่านว่ามีวิธีทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นไหม จางพ่านพ่านลังเลเล็กน้อยแล้ว ตอบว่ามีก็มีอยู่ เพียงแต่วิธีนี้ไม่ใช่ของฟรี ส่วนราชินีเอเลี่ยนของผมดูเหมือนจะหมดความอดทนในทันที มงกุฎรูปพัดของนางปล่อยฟีโรโมนออกมา ออกคำสั่งกับเอเลี่ยนตัวผู้ที่นี่ ในช่วงพริบตา เอเลี่ยนสูง2 เมตร2ตัวพุ่งออกไปทันที วิ่งตรงไปยังเอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าตัวนั้น หวังจะใช้กำลังทำให้มันยอมจำนน แต่ทว่าทันทีที่เอเลี่ยนทั้งสองตัวเข้าใกล้เอเลี่ยนมนุษย์หมาป่า ข้อมือของเอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าก็ขยับเล็กน้อย ดาบสีดำเล่มหนึ่งปรากฏขึ้นจากข้อต่อของมัน แทบจะเป็นปฏิกิริยาโดยสัญชาตญาณ ทันทีที่มันจับดาบสีดำ มันก็ฟาดฟันไปยังเอเลี่ยนที่พุ่งเข้ามา วินาทีต่อมาเอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าตัวนี้ก็ว้าไปอยู่ด้านหลังเอเลี่ยนทั้งสองตัวทันที พร้อมกับแสงเย็นเยียบที่สว่างวาบ เอเลี่ยนทั้งสองตัวก็ถูกฟันขาดกลางลำตัว เชี่ยนี่มันสถานการณ์อะไรกัน เหตุการณ์กระทันหันนี้ทำให้ผมคาดไม่ถึง ต้องรู้ไว้ว่าเอเลี่ยนไม่ใช่แค่สิ่งมีชีวิตที่อันตราย แต่ยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเปลือกแข็ง โครงกระดูกภายนอกของพวกมันแข็งแกร่งกว่าโลหะผสมเหล็กกล้า แต่นี่กลับถูกฟันขาดสองท่อนในดาบเดียว หรือนี่คือพลังของการกลายพันธุ์ สายตาของผมจดจ่ออยู่ที่เอเลี่ยนมนุษย์หมาป่า ในใจก็อดตื่นเต้นไม่ได้ หยุดนะเมื่อเห็นเอเลี่ยนตัวผู้ตัวอื่นๆเตรียมพร้อมจะสู้ อยากจะพุ่งเข้ามาสู้ตาย ผมรีบห้ามพวกมันไว้ ในความคิดของผม เอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าของผมอาจจะไม่ได้คิดกบฏ บางทีอาจเป็นเพราะเพิ่งฟักตัวออกมา เลยยังอยู่ในสภาพที่ไม่เข้าใจโลกใบนี้ จากนั้นหลี่ชิงชิงก็มองไปที่จางพ่านพ่านโดยไม่รู้ตัว อาจารย์จางสัตว์อสูรของฟางซิวจะจัดการยังไงดีคะ ในความคิดของเธอ เอเลี่ยนที่ฟักตัวจากศพมนุษย์หมาป่าได้หลุดออกจากการควบคุมของฟางซิวไปแล้ว แถมยังฆ่าพวกเดียวกันเองตามอำเภอใจ หากปล่อยไว้แบบนี้ต่อไป ไม่แน่ว่าฟางซิวอาจจะมีอันตรายถึงชีวิต แม้ว่าการกำจัดสัตว์อสูรที่เก่งกาจขนาดนี้จะน่าเสียดายไปหน่อย แต่มันก็ช่วยไม่ได้ เพราะด้วยพลังของเธอในตอนนี้ยังไม่สามารถควบคุมสัตว์อสูรที่ทรงพลังขนาดนี้ได้ ระหว่างที่พูดจางพ่านพ่านก็เหลือบมองผม ไม่ว่าจะพูดอย่างไร เอเลี่ยนตัวนี้ก็เป็นสัตว์อสูรของผม ถึงแม้เขาจะเข้าใจถึงผลได้ผลเสีย ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะยอมรับได้ง่ายๆ ทันใดนั้นแววตาของจางพ่านพ่านก็เผยจิตสังหารออกมา และออกคำสั่งให้อินเฟอร์โนทันทีพี่พานพานอย่าเพิ่งลงมือผมรีบโบกมือให้จางพานพานรออีกหน่อยแต่ใครจะรู้ว่าอินเฟอร์โนของจางพานพานได้ลงมือไปแล้วอินเฟอร์โนพุ่งเข้าหาเอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าอย่างรวดเร็วกำนิ้วทั้งห้าเป็นหมัดกลางอากาศเมื่อต้องตัดก็ต้องตัดไม่เช่นนั้นจะเดือดร้อนภายหลังจางพานพานไม่มีทีท่าว่าจะหยุดมือกลับมาเกลี้ยกล่อมผมแทนแต่ในขณะที่หมัดของอินเฟอร์โนกำลังจะฟาดลงบนตัวเอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าเจ้าตัวหลังกลับหายตัวไปในทันใดหมัดขนาดมหึมาจึงกระแทกลงบนพื้นแทนพร้อมกับเสียงดังสนั่นถ้ำใต้ดินทั้งถ้ำก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงหลี่ชิงชิงสูดปากเบาๆเอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าของฟางซิวหายไปไหนอีกแล้วในขณะเดียวกันหูของผมก็ได้ยินเสียงจากระบบมิติอสูรแจ้งเตือนยินดีด้วยผู้ใช้อสูรสัตว์อสูรของคุณเกิดการกลายพันธุ์ได้รับทักษะใหม่วิชาลอบเร้นผมนิ่งไปครู่หนึ่งหรือว่าทันใดนั้นผมก็เข้าใจในทันทีเอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าของผมคงจะใช้วิชาลอบเร้นเพื่อหลบการโจมตีของอินเฟอร์โนผมเลิกคิ้วขึ้นแม้จะไม่รู้ว่าวิชาลอบเร้นนี่คืออะไรแต่จากที่เห็นผมคิดว่าเอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าของผมดูเหมือนจะเชี่ยวชาญทักษะประเภท Wind Walk จากนั้นจางพ่านพ่านก็ขมวดคิ้วในใจเกิดลางสังหรณ์ไม่ดีขึ้นมาเขาไม่เคยฝันมาก่อนว่าเอเลี่ยนของผมจะสามารถซ่อนตัวได้ในช่วงขณะนั้นจางพ่านพ่านถึงกับเริ่มสงสัยในชีวิตวินาทีต่อมาเอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าที่หายไปก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งมันยืนอยู่บนเข่าขวาของอินเฟอร์โนงอตัวเล็กน้อยใช้พลังทั้งตัวดีดตัวเองออกไปสองมือจับดาบสีดำฟันลงไปที่ไหล่ของอินเฟอร์โนดาบสีดำฟันเข้าที่แขนของอินเฟอร์โนเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวกระแสลมที่น่ากลัวแผ่กระจายไปทั่วจากนั้นเพดานของถ้ำใต้ดินผนังและพื้นดินก็แตกร้าวจากแรงกระแทกนี้ทุกคนต่างกลั้นหายใจในวินาทีนั้นแม้แต่จะกระพริบตาก็ยังไม่กล้าล้อเล่นกันใช่ไหมจางพ่านพ่านอุทานขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจากผ่านไปสองลมหายใจดาบสีดำของเอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าก็ทะลุผ่านแขนของอินเฟอร์โนโดยตรงฟันมันขาดออกมาทั้งอย่างนั้นแขนของอินเฟอร์โนร่วงลงบนพื้นอย่างแรงตอนนั้นผมก็ค่อยๆพูดขึ้นที่พ่านพ่านให้อินเฟอร์โนของคุณหยุดมือได้แล้วจางพ่านพ่านนิ่งไปคุณพูดว่าอะไรนะแม้ว่าอินเฟอร์โนของเขาจะถูกเอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าฟันแขนขาดไปข้างหนึ่งแต่นั่นก็ไม่นับว่าเป็นบาดแผลฉกรรจ์เพราะแก่นแท้ของอินเฟอร์โนคือไฟส่วนแขนที่ร่วงลงมาเป็นเพียงหินที่ถูกดูดซับเข้ามาวินาทีต่อมาเปลวไฟสีเขียวกลุ่มหนึ่งไหลไปตามพื้นแล้วม้วนแขนที่ตกลงไปกลับมาต่อใหม่ส่วนเอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าก็ถอยกลับอย่างรวดเร็วรักษาระยะห่างอีกครั้งฟางซิวฉันรู้ว่าเธอเสียดายสัตว์อสูรตัวนี้แต่สัตว์อสูรที่ไม่เชื่อฟังจะนำปัญหาใหญ่มาให้ไม่ใช่ครับพี่พานพานผมรู้ดีว่าตัวเองกำลังทำอะไรที่ผมให้พี่หยุดไม่ใช่เพราะความเสียดายจากนั้นผมก็พูดด้วยน้ำเสียงสงบที่เพิ่งพูดว่าตราบใดที่ผู้ใช้อสูรแข็งแกร่งพอสัตว์อสูรก็จะไม่ขัดขืนคำสั่งใช่ไหมครับผมถามจางพ่านพ่านกลับทั้งสองสบตากันแววตาของจางพ่านพ่านฉายแววประหลาดใจเขามองมาที่ผมแล้วก็มองไปที่เอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าหลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งเขาก็อดไม่ได้ที่จะอยากเชื่อผมก็ได้ ในที่สุดจางพ่านพ่านก็ยอมอ่อนข้อสั่งให้อินเฟอร์โนหยุดมือและให้อินเฟอร์โนถอยไป2 3 ก้าวครั้งนี้ต้องพึ่งคุณแล้วนะอาจารย์จางแบบนี้จะไม่เป็นอันตรายเกินไปเหรอหลี่ชิงชิงเห็นดังนั้นก็อดเป็นห่วงไม่ได้จากนั้นผมก็เดินเข้าไปหาเอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าทีละก้าวอาละวาดพอหรือยังผมพูดเสียงต่ำขณะจ้องมองเอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าพร้อมกับแผ่พลังกดดันอันแข็งแกร่งเข้าใส่ฝ่ายตรงข้ามเอเลี่ยนมนุษย์หมาป่ามองมาที่ผมเวลาราวกับหยุดนิ่งในวินาทีนั้นจากนั้นผมก็ก้าวไปข้างหน้าทีละก้าวในที่สุดที่ระยะห่างจากเอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าไม่ถึง5 เมตรผมก็หยุดฝีเท้าลงอินเฟอร์โนค่อยๆเข้ามาใกล้จ้องมองเอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าอย่างพร้อมสู้หากเอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าตัวนี้ตัดสินใจทำอะไรเกินเลยมันก็จะโจมตีทันทีแต่เอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าก็ไม่ตอบสนองเพียงแค่สังเกตการผมดูเหมือนจะเป็นอย่างที่จางพ่านพ่านพูดมันกำลังตัดสินว่าผมจะกลัวมันหรือไม่ทันใดนั้นเอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าก็ขยับมันก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวพยายามลดระยะห่างระหว่างกันเพื่อที่จะบีบให้ผมถอยหากผมถอยหนีมันก็อาจจะไล่ตามมาทันทีแต่ผมไม่ได้หนีกลับก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวในช่วงขณะนั้นกลับเป็นเอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าที่สับสนเมื่อเห็นผมเดินเข้ามาหาเองมันกลับรู้สึกไม่สบายใจเก็บดาบกลับไป และภายใต้คำสั่งนี้เอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าก็เก็บดาบสีดำกลับไปจริงๆและค่อยๆงอเข่าลงคุกเข่าข้างเดียวอยู่ตรงหน้าผมแล้วก้มหัวลงเจ้านั่นยอมแพ้แล้วชื่อจานหงใช้มือขยี้ตาพึมพำเสียงเบาหลี่ชิงชิงก็ถอนหายใจอย่างโล่งอกแม้ว่าเรื่องที่ผมแย่งที่หนึ่งของเธอไปจะทำให้เธอแค้นฝังใจแต่หลังจากที่ได้รู้จักกัน2-3วันนี้เธอกลับรู้สึกว่านิสัยผมก็ไม่เลวถูกใจเธอแต่หลี่ชิงชิงก็ยังไม่ค่อยวางใจเธอหันไปมองจางพ่านพ่านแต่เมื่อเธอหันไปมองจางพ่านพ่านเธอก็สังเกตเห็นว่าแววตาของจางพ่านพ่านกำลังสั่นไหวอย่างรุนแรงและมุมปากก็เผลอสูดลมเย็นเข้าปากไปเฮือกใหญ่เหลือเชื่อจริงๆเอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าตัวนี้แข็งแกร่งเกินระดับสัตว์อสูรของผมไปแล้วในสายตาของจางพ่านพ่านมันแข็งแกร่งกว่าสัตว์อสูรของนักเรียนม.6 บางคนเสียอีกหลังจากความตกใจในใจของจางพ่านพ่านก็เต็มไปด้วยความยินดีดีใจไปกับผมผมมองเอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าที่ยอมจำนนต่อผมอย่างสมบูรณ์และพยักหน้าอย่างพอใจแต่ในตอนนั้นเองเอเลี่ยนอีก4ตัวก็ฟักตัวออกจากร่างมนุษย์หมาป่าเช่นกันทันใดนั้นเสียงคำรามอันน่าสะพรึงกลัวก็ดังก้องไปทั่วถ้ำใต้ดินหลี่ชิงชิงและชื่อจานหงที่เพิ่งจะผ่อนคลายลงได้ไม่นานก็กลับมาตึงเครียดอีกครั้งอาจารย์จางนี่จะทำยังไงดีครับทำเอาชื่อจานหงตกใจแทบแย่แต่ใครจะรู้ว่าเอเลี่ยน4ตัวนี้ไม่ได้เป็นเหมือนตัวแรกที่เมินเฉยต่อคำสั่งของผมทันทีที่พวกมันออกมาก็พากันคุกเข่าข้างเดียวมอบความภักดีให้กับผมยินดีด้วยนักเรียนฟางซิวสัตว์อสูรของคุณเกิดการกลายพันธุ์ได้รับทักษะใหม่ผสานร่างผสานร่างมันคืออะไรอีกวะผมเลิกคิ้วไม่ค่อยเข้าใจความหมายของคำว่าผสานร่างแต่เมื่อผมเผลอพึมพำคำว่าผสานร่างออกมาเอเลี่ยน4ตัวที่คุกเข่าอยู่ก็ถูกแรงบางอย่างดึงเข้าไปร่างของพวกมันลอยขึ้นจากพื้นอย่างรวดเร็วและทิศทางที่พวกมันพุ่งไปก็คือเอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าตัวแรกนี่มันเรื่องอะไรกันอีกชื่อจานหงตกใจกับภาพนี้คิดว่าเกิดเรื่องประหลาดอะไรขึ้นอีกแล้วเอเลี่ยน4ตัวที่พุ่งเข้าไปเปล่งแสงจางๆออกมาจากตัวร่างกายของพวกมันเหมือนกลายเป็นของเหลวและเข้าไปในร่างของเอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าตัวแรกพร้อมกับแสงที่หายไปเอเลี่ยนทั้ง4ตัวก็หายไปด้วยผมนิ่งไปนี่มันจาก5ตัวกลายเป็น1ตัวเหรอถ้าเอเลี่ยน5ตัวของผมกลายเป็นตัวเดียวนั้นผมก็ขาดทุนยับสิผมลังเลเล็กน้อยแล้วลองพูดคำว่าแยกออกมาทันทีที่ผมพูดจบเอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าตรงหน้าก็สั่นอย่างรวดเร็ววินาทีต่อมาเอเลี่ยน4ตัวก็แยกตัวออกจากร่างของเอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าตัวนี้และตกลงมาใน4ทิศทางรอบตัวมันทันใดนั้นแววตาของผมก็ฉายแววดีใจหรือว่าความคิดที่กล้าหาญผุดขึ้นในใจผมผสานร่างทันทีที่เขาพูดจบเอเลี่ยนที่แยกตัวก็กลับมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งแยก ผสานผสานแยกผมลองทำซ้ำๆหลายครั้งทุกครั้งก็สามารถทำให้เอเลี่ยนมนุษย์หมาป่านี้ผสานและแยกตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบพี่ฟางซิลพี่ทำได้ยังไงครับแม้ว่าชื่อจานหงจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เขาก็รู้สึกว่าเอเลี่ยนของผมเท่ระเบิดไปเลยเมื่อเห็นว่าเอเลี่ยนของตัวเองไม่เป็นภัยแล้วผมจึงกลับไปหาจางพ่านพ่านแล้วถามด้วยความอยากรู้สัตว์อสูรทุกตัวตอนที่กลายพันธุ์จะได้รับทักษะทุกตัวไหมครับไม่ใช่ทุกตัวจางพ่านพ่านส่ายหัวไม่ว่าจะเป็นการซ่อนตัวของเอเลี่ยนมนุษย์หมาป่าหรือการผสานและแยกตัวก็ไม่ใช่สิ่งที่วิทยาศาสตร์จะอธิบายได้ง่ายๆแน่นอนว่าผู้ใช้อสูรสามารถใช้ความพยายามของตนเองสร้างทักษะขึ้นมาเองได้ตอนนั้นผมก็พยักหน้าอย่างเข้าใจแต่เขายังไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมเอเลี่ยนของตัวเองถึงได้มีทักษะคล้ายกับ Blade Master ในเกม Warcraft หรือว่าทักษะของสัตว์อสูรเกี่ยวข้องกับการรับรู้ของผู้ใช้อสูรจางพ่านพ่านพยักหน้าทักษะจากการกลายพันธุ์ของสัตว์อสูรมีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นภาพสะท้อนจิตใจของผู้ใช้อสูรหรืออาจเป็นการทำให้พลังงานจิตปรากฏรูปกายออกมาผมยืนครุ่นคิดอยู่กับที่พูดอีกอย่างก็คือเอเลี่ยนของผมสามารถเปลี่ยนทักษะในความทรงจำลึกๆของผมให้กลายเป็นรูปธรรมได้จึงได้ทักษะ Wind Walk และ Mirror Image มาและเพราะว่าโลกนี้ไม่มีเกมอย่าง Warcraft ดังนั้นมิติอสูรของผมจึงไม่รู้ชื่อเรียกที่ถูกต้องของ Wind Walk จึงเรียกมันว่าวิชาลอบเร้นผมคิดในใจตอนที่เล่น Warcraft Blade Master เป็นฮีโร่ที่ผมชอบที่สุดจริงๆก็แง่ละเด็กผู้ชายคนไหนจะไม่ชอบราชานักฆ่าสุดโหดแบบนี้บ้างเดี๋ยวสิพอคิดมาถึงตรงนี้ผมก็อดไม่ได้ที่จะหันไปมองราชินีเอเลี่ยนถ้าหากทักษะของ Blade Master ใน Warcraft สามารถปรากฏในโลกนี้ได้งั้น พวกวิชาคาถาไม้กำเนิดโลกพฤกษาก็น่าจะทำให้เป็นรูปธรรมได้เหมือนกันเช่นนั้นผมก็ไร้เทียมทานแล้วสิในใจของผมอดที่จะตื่นเต้นไม่ได้ผมเป็นผู้ข้ามมิติและยังเป็นคนยุคใหม่อีกสิ่งที่ผมรู้เมื่อนำมาใช้ในโลกนี้มันคือการลดมิติโจมตีชัดๆสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งและเป็นอมตะอยู่แล้วบวกกับความสามารถสุดโกงเหล่านั้นเข้าไปแค่คิดก็รู้สึกน่ากลัวแล้วฟางซิวเธอเป็นอะไรไปเธอไม่เป็นไรนะเมื่อเห็นผมเหม่อลอยไปบ้างหลี่ชิงชิงก็อดไม่ได้ที่จะเพิ่มเสียงไม่เป็นไรผมไม่เป็นไรผมส่ายหัวตอนนี้ผมแค่รู้สึกว่าตัวเองแข็งแกร่งจนน่ากลัวอยากจะสู้กับพวกสภานักเรียนอีกสักตั้งชั่วขณะหนึ่งผมอยากจะทัดวนกับสภานักเรียนทั้งสภาและให้ facehugger ของตัวเองไปฝังตัวอ่อนในสัตว์อสูรของพวกเขาให้หมดใครจะไปรู้ว่าการกลายพันธุ์ครั้งหน้าจะทำให้เอเลี่ยนของผมได้รับทักษะแบบไหนมาอีกจากนั้นผมก็เปลี่ยนชื่อวิชาลอบเร้นเป็น Wind Walk และเปลี่ยนชื่อผสานร่างเป็นร่างแยกกระจกเงาเพราะชื่อวิชาลอบเร้นกับผสานร่างฟังดูแปลกๆแต่ Wind Walk กับร่างแยกกระจกเงาฟังดูเท่กว่าเยอะชื่อจานหงที่อยู่ข้างๆอิจฉาอย่างมากจางพ่านพ่านเห็นผมปราบเอเลี่ยนตัวนี้ได้อย่างสมบูรณ์ดีใจมากเช่นกันในความคิดของเขาเอเลี่ยนเป็นชื่อเรียกของเผ่าพันธุ์และในฐานะตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดในเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนก็สมควรที่จะมีชื่อที่ไม่เหมือนใครชื่อเหรอครับผมยังไม่ได้คิดเรื่องนี้ละเอียดเลยผมคิดอยู่ 2-3 วินาทีนั่นก็เรียกว่าเอเลี่ยน Blade Master แล้วกัน Blade Master มันคืออะไรอีกวะหลี่ชิงชิงถึงกับตาโต้ด้วยความประหลาดใจจูนี่เบียวชะมัดจางพ่านพ่านแค่ยิ้มยิ้มถ้าพูดถึงความเป็นจูนี่เบียว Inferno ของเขาก็ไม่ได้ดีไปกว่าเอเลี่ยน Blade Master เท่าไหร่จริงสิครับพี่พ่านพ่านผมลองคิดดูแล้วแม้ว่าเอเลี่ยน Blade Master จะเก่งแต่ในใจผมราชินีเลียนคือตัวที่แข็งแกร่งที่สุดถ้าหากทำให้นางกลายพันธุ์ได้ไม่รู้ว่าจะได้ทักษะแบบไหนออกมาถ้าผมอยากให้ราชินีเลียนกลายพันธุ์ต้องทำยังไงครับจากนั้นจางพ่านพ่านก็มองไปที่ราชินีเลียนของผมและพูดขึ้นอีกครั้งถ้าเป็นราชินีเอเลี่ยนแค่มีหน่วยกิตพอก็สามารถเลือกที่จะให้กลายพันธุ์ได้หน่วยกิตคืออะไรครับผมนิ่งไปผมนึกว่าการกลายพันธุ์แค่ใช้เงินก็พอแล้วโดยทั่วไปแล้วเข้าเรียนไม่สายไม่กลับก่อนผลสอบกลางภาคและปลายภาคไม่แย่ระหว่างเรียนไม่ก่อเรื่องอะไรก็จะสามารถสะสมหน่วยกิตได้เพียงพอตอนม.5 เพื่อเลือกการกลายพันธุ์ได้และหมาหมิงไม่ใช่ว่าตอนม.4 เทอม2ก็กลายพันธุ์สำเร็จแล้วเหรอครับเขาทำได้ยังไงผมรีบถามจางพ่านพ่านรู้ว่าผมต้องถามแบบนี้และเขาก็หวังให้ผมถามแบบนี้เป็นผู้ใช้อสูรแล้วไม่สู้ไม่แย่งชิงและจะเลี้ยงอสูรไปทำไมรีบเรียนจบไปหางานทำดีกว่าแบบนี้ก็ต้องพูดถึงหน่วยกิตพิเศษแล้วล่ะอะไรนะครับมีหน่วยกิตพิเศษด้วยเหรอผมกับหลี่ชิงชิงพูดพร้อมกันใช่แล้วที่เรียกว่าหน่วยกิตพิเศษก็คือระบบรางวัลอย่างหนึ่งของโรงเรียนมัธยมอันดับหนึ่งเฮ่อเฉิงเช่นเข้าร่วมการแข่งขันหรือทำความดีในสังคมก็สามารถได้รับรางวัลเป็นหน่วยกิตอย่างการแข่งแลกเปลี่ยนน้องใหม่ครั้งนี้ถ้าทำผลงานได้ดีโรงเรียนก็จะให้รางวัลเป็นหน่วยกิตจางพ่านพ่านหยุดพูดเล็กน้อยและพูดต่อว่าพวกเธออย่าดูถูกหน่วยกิตนี่นะนอกจากจะทำให้พวกเธอเลือกการกลายพันธุ์ได้แล้วพวกเธอยังสามารถใช้หน่วยกิตนี้เพื่อสั่งทำอุปกรณ์พิเศษให้สัตว์อสูรได้หรือแม้กระทั่งแลกเป็นทรัพยากรสำหรับสัตว์อสูรต่างๆเงินสดและอื่นๆและการที่จะเลือกให้กลายพันธุ์ได้ต้องสะสมให้ครบ100หน่วยกิตถ้าพวกเธอได้ที่1ในการแข่งแลกเปลี่ยนน้องใหม่ครั้งนี้ก็จะได้10หน่วยกิตผมกับหลี่ชิงชิงสบตากันตอนแรกนึกว่าการแข่งแลกเปลี่ยนน้องใหม่จะทำได้แค่หาเงินไม่คิดว่าจะมีของดีอย่างหน่วยกิตด้วยทั้งสองคนอดไม่ได้ที่จะยิ้มให้กันเตรียมพร้อมที่จะโชว์ฝีมือในการแข่งแลกเปลี่ยนน้องใหม่แล้วในเมื่อรู้วิธีการกลายพันธุ์แล้วสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือสะสมหน่วยกิตจากนั้นผมก็ใช้การ์ดมิติอสูรกลับสู่โลกแห่งความจริงพร้อมกับจางพ่านพ่านและคนอื่นๆโดยไม่รู้ตัวค่าพละของจางพ่านพ่านก็จบลงและในอีกไม่กี่วันต่อมาผมก็ใช้ชีวิตวงเวียนนอกจากไปเรียนที่โรงเรียนเวลาที่เหลือก็ใช้ไปกับการฝึกอสูรในมิติอสูรและเอเลี่ยน Blade Master ภายใต้การเลี้ยงดูของผมก็เข้าสู่ช่วงโตเต็มวัยแล้วไม่เพียงแต่ความสูงจะเพิ่มขึ้นเป็น4 เมตรการเคลื่อนไหวของมันก็คล่องแคล่วขึ้นแค่ยืนนิ่งๆอยู่กับที่ก็สามารถสร้างแรงกดดันมหาศาลได้แล้วสำหรับการแข่งแลกเปลี่ยนน้องใหม่ครั้งนี้ผมมั่นใจเต็มเปี่ยมจนกระทั่ง1 สัปดาห์ต่อมาอาจารย์พละจางพ่านพ่านมาที่หน้าห้องเรียนของผม ฟางซิวหลี่ชิงชิงออกมาหน่อยผมขออนุญาตอาจารย์ที่กำลังสอนแล้วก็ออกจากห้องเรียนพอมาถึงระเบียงผมก็ถามด้วยความสงสัยผมนึกว่าการแข่งแลกเปลี่ยนน้องใหม่เพื่อนในห้องจะสามารถทำกิจกรรมอิสระเพื่อดูการแข่งได้ซะอีกแต่ไม่คิดว่าการแข่งแลกเปลี่ยนน้องใหม่จะไม่หยุดเรียนแล้วก็ไม่ให้นักเรียนไปดูด้วยจางพ่านพ่านดันแว่นเพราะสำหรับผู้แพ้มันก็จะเสียหน้าอยู่บ้างไม่ว่าจะยังไงการแข่งแลกเปลี่ยนน้องใหม่ก็เกี่ยวกับศักดิ์ศรีของโรงเรียนถ้าจัดที่โรงเรียนก็ไม่ต่างอะไรกับการประจานต่อหน้าสาธารณชนเหรอดังนั้นการแข่งแลกเปลี่ยนน้องใหม่ทุกปีจึงจัดขึ้นที่สนามกีฬาอสูรในเมืองจากนั้นจางพ่านพ่านก็ไปที่ห้อง3เรียกจางสู้เหรินที่จะเข้าร่วมการแข่งครั้งนี้ออกมาจากห้องเรียนสวัสดีครับอาจารย์จางสวัสดีนักเรียนฟางซิวนักเรียนชิงชิงไม่เจอกันนานเมื่อสังเกตเห็นสองคนที่เดินตามจางพ่านพ่านมาจางสู้เหรินก็ทักทายอย่างกระตือรือร้นเพียงแต่สายตาของจางสู้เหรินส่วนใหญ่จดจ่ออยู่ที่หลี่ชิงชิงส่วนหลี่ชิงชิงก็กอดอกไม่สนใจจางพ่านพ่านก็ไม่ได้รบกวนพวกเขาแค่เดินนำทางไปข้างหน้าเพราะการแข่งแลกเปลี่ยนน้องใหม่นี้มีการแข่งแบบทีมให้พวกเขาทำความรู้จักกันไว้ก็ไม่มีอะไรเสียหายหลังจากนั้นจางพ่านพ่านก็พาคนมาที่ห้อง6แล้วเรียกเฉินฝานออกมาจากนั้นก็ออกจากอาคารเรียนขับรถไปยังสนามกีฬาอสูรใจกลางเมืองแต่สิ่งที่ผมไม่คาดคิดก็คือผมนึกว่าการแข่งแลกเปลี่ยนน้องใหม่จะมีขนาดเล็กแต่ใครจะรู้ว่าพอผมเดินเข้าไปในสนามกีฬาอสูรถึงได้รู้ว่าพื้นที่ข้างในมันใหญ่โตมโหฬารมากใหญ่เท่ากับสนามฟุตบอล4สนามรวมกันแม้แต่บนอัฒจันทร์ก็มีคนนั่งเต็มไปหมดพี่พ่านพ่านพี่แน่ใจหรือว่าจัดแบบนี้แล้วผู้แพ้จะไม่เสียหน้าผมอดไม่ได้ที่จะบ่นมันก็ยังดีกว่าให้นักเรียนใหม่ในโรงเรียนตัวเองเห็นละหน้าดีกว่าเยอะเลยแถมแบบนี้ยังสร้างรายได้ให้โรงเรียนได้ด้วยจางพ่านพ่านไม่ได้ใส่ใจผมจับประเด็นได้ทันทีที่บอกว่ากลัวเสียหน้าอะไรนั่นพวกนี้แค่อยากจะหาเงินเท่านั้นแหละภายใต้การนำของจางพ่านพ่านทุกคนก็มาถึงหลังเวทีอย่างรวดเร็วส่วนอาจารย์และนักเรียนใหม่ที่เข้าแข่งขันจากโรงเรียนอื่นก็กำลังพักผ่อนอยู่ที่นี่สิ่งที่แตกต่างจากโรงเรียนมัธยมอันดับหนึ่งเฮ่อเฉิงก็คือนักเรียนใหม่เหล่านี้ล้วนสวมชุดนักเรียนเรียบร้อยดูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากในจำนวนนั้นนักเรียนใหม่4คนของโรงเรียนมัธยมวิชัยหัวโล้นกันทุกคนนักเรียนฟางซิวนายต้องสงสัยแน่ๆว่าทำไมนักเรียนของเยวี่ชัยถึงหัวโล้นกันหมดเฉินฝานเข้ามาใกล้ผมแล้วกระซิบนายรู้เหรอผมมองเฉินฝานแวบหนึ่งและนึกถึงตอนที่เขามาหาเรื่องผมที่หน้าโรงอาหารรู้สึกว่านิสัยของหมอนี่เปลี่ยนไปมากฉันยังชอบนายในแบบที่หยิ่งผยองและไม่ยอมใครแบบเดิมมากกว่าเฉินฝานพยักหน้าโรงเรียนที่เข้าร่วมการแข่งแลกเปลี่ยนน้องใหม่ครั้งนี้มีทั้งหมด4แห่งในจำนวนนั้นมีโรงเรียนมัธยมอันดับ1อันดับ3และอันดับ8ล้วนเป็นโรงเรียนชั้นนำของเฮ่อเฉิงมีเพียงโรงเรียนมัธยมวิชัยเท่านั้นที่เป็นโรงเรียนเอกชนและผู้ก่อตั้งโรงเรียนเยาวิชัยชื่อว่าหลิวจือหลงปีนี้อายุ100 กว่าปีแล้วสมัยหนุ่มๆเขาไม่เพียงแต่เป็นครูใหญ่ของโรงเรียนนายร้อยชิงผู่ว่ากันว่ายังเคยออกรบด้วยผมอดสงสัยไม่ได้จริงๆแล้วหลังจากที่ผมข้ามมิติมายังโลกนี้ผมเคยค้นหาประวัติศาสตร์คร่าวๆของโลกนี้ทางอินเทอร์เน็ตในช่วงปี 1930 กว่าประเทศซากุระที่อยู่ข้างๆเพื่อแย่งชิงทรัพยากรอสูรของประเทศหัวเคยเปิดฉากสงครามอสูรแม้ว่าสุดท้ายจะพ่ายแพ้ไปแต่ก็ได้สังหารผู้ใช้อสูรของประเทศหัวไปไม่น้อยแม้ว่าเวลาจะผ่านไป 8-90 ปีแล้วความสัมพันธ์ในการแข่งขันระหว่างผู้ใช้อสูรของทั้งสองประเทศก็ยังคงรุนแรงตอนนี้เมื่อได้ยินว่าครูใหญ่ของเยวิชัยมาจากโรงเรียนนายร้อยชิงผู่และยังเคยเข้าร่วมสงครามอสูรผมก็เข้าใจในทันทีว่าทำไมนักเรียนของเยวิชัยถึงหัวโล้นกันหมดให้ตายสิครูใหญ่ของเยวิชนีทำโรงเรียนมัธยมของตัวเองเป็นโรงเรียนทหารเลยนี่นาผมนึกขึ้นได้ว่าความสามารถในการรวบรวมข้อมูลของเฉินฝานนั้นยอดเยี่ยมมากตอนที่ผมเพิ่งเข้าโรงเรียนมัธยมอันดับหนึ่งเฮ่อเฉิงเขาไม่เพียงแต่จำผมได้ที่หน้าโรงอาหารยังบอกอันดับของหลี่ชิงชิงและจางสู้เหรินได้อย่างแม่นยำสมกับเป็นลูกคนรวยแล้วในนี้มีนักเรียนใหม่ที่นายรู้จักไหมผมถามด้วยความสงสัยเฉินฝานพยักหน้าแล้วชี้ไปคนนั้นอาจจะเป็นศัตรูตัวฉกาจที่สุดของเราในครั้งนี้เขาชื่อหลี่จิงสอบเข้ามัธยมได้อันดับ4ของเมืองตอนนั้นฉันยังนึกว่าเขาจะเลือกโรงเรียนอันดับ1แต่ไม่คิดว่าเขาจะไปโรงเรียนอันดับ3ตอนหลังถึงได้รู้ว่าแม่ของเขาเป็นรองครูใหญ่ของโรงเรียนอันดับ3เฉินฝานพูดอย่างเคียดแค้นนายเคยมีเรื่องกับเขาเหรอผมสัมผัสได้ถึงความเกลียดชังที่เฉินฝานมีต่อหลี่จิงจะว่ามีเรื่องกันก็ไม่เชิงฉันแค่ดูถูกพวกที่ใช้เส้นสายครอบครัวนี่เพื่อน นายกำลังล้อฉันเล่นอยู่เหรอผมมองเฉินฝานด้วยสีหน้าเรียบเฉยให้ตายสินายเข้าร่วมการแข่งแลกเปลี่ยนน้องใหม่ได้ยังไงในใจนายไม่มีสำนึกเลยเหรอถ้าไม่ใช่เพราะเส้นสายครอบครัวเขาก็คงไม่ได้สัตว์อสูรมายามาหรอกนายบอกว่าเขามีสัตว์อสูรมายาเหมือนนายตาผมลุกวาวทันทีฉันแค่ได้ยินมาว่าครอบครัวเขาใช้เส้นสายคัดลอกข้อมูลสัตว์อสูรมายาจากคนอื่นแล้วก็เพาะเลี้ยงมันขึ้นมาพูดง่ายๆก็คือเขาเป็นแค่พวกที่อาศัยบารมีครอบครัวแม้ว่าโรงเรียนอันดับ3จะมีอันดับสู้โรงเรียนอันดับ1ไม่ได้แต่ถ้ามีเส้นสายก็อีกเรื่องนักเรียนอย่างหลี่จิงไปเรียนที่โรงเรียนอันดับ3กลับจะมีการพัฒนาที่ดีกว่าและไม่เพียงแค่นั้นหลายปีมานี้โรงเรียนอันดับ3พยายามจะแซงหน้าโรงเรียนอันดับ1มาตลอดดังนั้นจึงทุ่มเงินให้กับการศึกษาของนักเรียนมากขึ้นฉันยังได้ยินมาอีกว่าโรงเรียนอันดับ3รอคอยหลี่จิงอยู่ก่อนที่เขาจะสอบเข้ามัธยมแม่ของเขาก็วางเส้นสายไว้แล้วก็เพื่อรอที่จะแซงหน้าโรงเรียนเราในครั้งนี้เฉินฝานบอกข้อมูลที่เขาไปสืบมาให้ผมฟังทั้งหมดแม้ว่าเขาจะมั่นใจว่าจะท้าทายนักเรียนใหม่ท็อป10ของการสอบเข้าได้แต่หลังจากที่แพ้ผมเขาก็ตาดว่างขึ้นมากด้วยความสามารถของตัวเองไม่สามารถเอาชนะคนอย่างหลี่จิงได้เลยนักเรียนฟางซิวการแข่งครั้งนี้ต้องพึ่งนายแล้วนะและทันทีที่เฉินฝานพูดจบหลี่จิงก็สังเกตเห็นพวกเขาหลี่จิงลุกขึ้นจากโซนของตัวเองแล้วล้วงกระเป๋ากางเกงเดินมาหาผมนายน่าเหรอฟางซิวหลี่จิงยกยิ้มมุมปากเผยรอยยิ้มดูถูกไม่ว่าจะยังไงช่วงนี้ผมก็โด่งดังไม่น้อยบนแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นมีคลิปของผมเต็มไปหมดใช่ผมคือฟางซิวผมพยักหน้าสวัสดีฉันชื่อหลี่จิงเป็นนักเรียนม.4 ที่แข็งแกร่งที่สุดของโรงเรียนอันดับ3ครั้งนี้ฉันจะเอาชนะทุกคนในโรงเรียนอันดับ1ของพวกนายและทำให้โรงเรียนอันดับ3ขึ้นสู่จุดสูงสุดของเฮ่อเฉิงพูดจบหลี่จิงก็หันหลังกลับทันทีเดินจากไปโดยไม่หันกลับมามองตอนมัธยมต้นหมอนี่ก็หยิ่งแบบนี้เลยเหรอผมยกยิ้มที่มุมปากทำไมรู้สึกว่านักเรียนมัธยมในโลกนี้ไม่ค่อยปกติกันเลยนะผมไม่ได้ใส่ใจคำท้าทายของหลี่จิงสำหรับผมแล้วการแข่งแลกเปลี่ยนน้องใหม่ที่ว่านี้ก็แค่มาทำตามขั้นตอนแล้วก็เอารางวัลกับหน่วยกิตกลับบ้านเท่านั้นไม่นานเจ้าหน้าที่ก็มาแจ้งจางพ่านพ่านให้พวกเขาเตรียมตัวก่อนที่การแข่งแลกเปลี่ยนน้องใหม่จะเริ่มขึ้นพวกเขาต้องเข้าไปในสนามแข่งเพื่อให้พิธีกรแนะนำตัวกับผู้ชมทีละคนส่วนขั้นตอนการแข่งขันก็ง่ายมากแบ่งออกเป็น2ช่วงส่วนแรกคือการแข่งแบบแพ้คัดออกโดยจะจับฉลากเพื่อตัดสินลำดับการแข่งขันแต่ละทีมสามารถจัดลำดับผู้เข้าแข่งขันเองได้ฝ่ายไหนที่นักเรียนใหม่ถูกคัดออกทั้งหมดก็จะถือว่าแพ้ผมเดินเข้าสู่สนามแข่งภายใต้การนำของจางพ่านพ่านไม่นานเสียงพิธีกรก็ดังผ่านลำโพงของสนามกีฬาก้องไปทั่วทั้งสนามก่อนอื่นขอต้อนรับทีมแรกของการแข่งแลกเปลี่ยนน้องใหม่ครั้งนี้นักเรียนใหม่จากโรงเรียนมัธยมอันดับ1เฮ่อเฉิงพูดถึงโรงเรียนมัธยมอันดับ1ก็ต้องพูดถึงฟางซิวเขาคือดาวเด่นของโรงเรียนนี้เลยทีเดียวไม่เพียงแต่มีสัตว์อสูรมายายังทำลายสถิติการสอบวัดระดับของโรงเรียนอีกด้วยที่สำคัญกว่านั้นฟางซิวผู้เป็นราชาคนใหม่คนนี้มีใบหน้าที่หล่อเหลาองอาจรูปร่างสูงโปร่งสง่างามแม้จะอยู่ในสมัยโบราณก็ต้องนับว่าเป็นผู้มีลักษณะของมังกรและหงส์มีใบหน้าดั่งจันทราและสุริยันในช่วงขณะนั้นบทสนทนาของพิธีกรทั้งสองก็ดังออกมาจากลำโพงไม่หยุดก้องไปทั่วสนามกีฬาอสูรและการแนะนำนี้ก็ปลุกบรรยากาศในสนามให้คึกคักขึ้นอย่างรวดเร็วผู้ชมจำนวนมากต่างลุกขึ้นจากที่นั่งแล้วหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปผมกันใหญ่ในช่วงพริบตาก็มีเสียงเชียร์ดังขึ้นรอบทิศแม้แต่ผมก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้รับความนิยมขนาดนี้ช่างเป็นการเปิดหูเปิดตาจริงๆไม่นานนักเรียนใหม่จากโรงเรียนอื่นก็พากันเข้ามาในสนามแล้วก็มีพิธีกรแนะนำทีละคนแต่นักเรียนใหม่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีชื่อเสียงพิธีกรจึงแค่พูดผ่านๆ ไปจนกระทั่งตอนที่แนะนำหลี่จิงพิธีกรก็ไม่ลืมที่จะนำหลี่จิงมาเปรียบเทียบกับผมต้องบอกเลยว่าด้วยการนำของพิธีกรผู้คนจำนวนมากก็เริ่มตั้งตารอการแข่งแลกเปลี่ยนน้องใหม่ครั้งนี้ผมเดินตามการนำทางของเจ้าหน้าที่ไปยังสนามเพื่อจับฉลากนอกจากผมแล้วยังมีหลี่จิงจากโรงเรียนอันดับ3หวังต้าหลงจากเยวิชัยและสวีเหมิงมาจากโรงเรียนอันดับ8เข้ามาที่โต๊ะจับฉลากผลก็ออกมาอย่างรวดเร็วโรงเรียนอันดับ1เจอกับเยวิชัยโรงเรียนอันดับ3เจอกับโรงเรียนอันดับ8คู่แรกคือโรงเรียนอันดับ1ปัทยวิชัยขอฝากตัวด้วยนะครับนักเรียนฟางซิวหวังต้าหลงยื่นมือมาจับกับผมเขารู้ดีว่า แม้ว่าวิชัยจะเป็นหนึ่งในสี่โรงเรียนชั้นนำของเฮ่อเฉิงแต่ในแต่ละปีนักเรียนที่สามารถเข้ามหาวิทยาลัยท็อป 10 ได้ก็มีแค่1หรือ2คนการที่พวกเขามาแข่งแลกเปลี่ยนน้องใหม่ก็เหมือนมาเป็นไม้ประดับเท่านั้นจึงไม่ได้รู้สึกกดดันอะไรสวัสดีครับผมยิ้มอย่างสุภาพแล้วก็แยกกับหวังต้าหลงออกจากโต๊ะจับฉลากจากนั้นกรรมการคนหนึ่งก็เดินเข้ามาในสนามและให้โรงเรียนอันดับหนึ่งและยวิชัยจัดลำดับผู้เข้าแข่งขันฉันไปก่อนเองเฉินฝานอาสาเป็นคนเปิดสนามเขารู้ดีว่าสัตว์อสูรของตัวเองสู้ของผมและอีก2คนไม่ได้อยู่แล้วในสถานการณ์แบบนี้ก็ควรให้ตัวเองลงสนามก่อนทั้งสามารถทดสอบฝีมือของยวิชัยและยังทำให้คู่ต่อสู้เสียพลังงานได้ด้วยที่สำคัญที่สุดคือยวิชัยเป็นแค่บันไดสู่การเป็นแชมป์ลีจิงจากโรงเรียนอันดับ3ต่างหากคือคู่แข่งที่แท้จริงที่เฉินฝานทำแบบนี้ก็เพื่อให้ผมได้ประหยัดแรงเพื่อที่จะได้สู้กับหลีจิงอย่างเต็มที่นี่คือกลยุทธ์ที่ฉันคิดไว้เฉินฝานพูดด้วยสีหน้าจริงจังหลี่ชิงชิงและจางสู้เหรินต่างพยักหน้าและรู้สึกว่าน่าจะดีนายว่าไงแต่ทันทีที่จางสู้เหรินหันกลับมาก็พบว่าผมหายไปแล้วเขามองหาไปทั่วแต่แล้วเขาก็พบว่าผมไปยืนอยู่บนเวทีแล้ว